ตาไม่ปิด ทำไมถึงไม่ปิดเพราะอาย หนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริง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  มากกลางวันอะไรมากลางวันกี่โมง ถ้าตื่นก่อนบ่ายก็น่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามเอ้ยบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้น คนแก่ใจจะวาย เมื่อยอะ พอแล้ว อุ้ย thank you baby ได้ได้หนูติดตามกลับค่ะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ ดูแค่นี้ก็เอาอ่ะเนาะ Kiss me baby ไม่ได้ห้ามปิดตาพี่หนู อะไรนะ มันเซ็กซี่มากกว่า Kiss me baby โอ้ย ขอ kiss me baby baby kiss me kiss me พี่ใบมิ้นสวัสดีค่ะ พี่นายน้อยสวัสดีค่ะ
TLC Remix.